อ๋อสวัสดีครับ ผมชื่อนายพัฒนโชติธรการนะครับผมรหัสนักศึกษาสองศูนย์สามนะครับ สาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไปนะครับ ผมชั้นปีที่สองนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานนะครับ Microsoft OneDrive นะครับผม ครับก่อนเริ่มนะครับผมผมก็จะอธิบายให้ฟังนะครับว่า OneDrive คืออะไรนะครับผม OneDrive คือบริการเก็บข้อมูลออนไลน์นะครับ ใหม่ล่าสุดจาก Microsoft นะครับผม ซึ่งเปลี่ยนชื่อจากบริการเดิมก็คือ SkyDrive นะครับผม ซึ่งผู้ใช้งานหลาย ๆ ท่านก็คงจะคุ้นเคยเป็นอย่างดีนะครับว่าความสามารถของ OneDrive นั้นสามารถช่วยให้ท่านเข้าถึงไฟล์ข้อมูลวิดีโอ หรือไฟล์เอกสารในรูปแบบต่าง ๆ ทางอุปกรณ์สื่อออนไลน์ รูปแบบ Microsoft นะครับ ให้พื้นที่การใช้งานมากถึงห้ากิกะไบต์นะครับผม ส่วนผู้ที่ต้องการใช้ OneDrive มากกว่าห้ากิกะไบต์นะครับ ท่านสามารถซื้อในราคาที่กำหนดนะครับผม เอาละครับ ผมจะมาสอนขั้นตอนการเข้า OneDrive นะครับผม เริ่มจากการเข้ามาที่ Google นะครับผม แล้วก็พิมพ์คำว่า Microsoft Office นะครับผม หลังจากนั้นให้เลื่อนลงมาหาแถบที่มีเขียนคำว่า Microsoft Office แบบออนไลน์นะครับ คลิกเข้าไปนะครับผม หลังจากนั้นนะครับให้เรากดลงทะเบียนนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่มีอีเมลผมแนะนำให้สมัครอีเมลไว้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการกรอกข้อมูลนะครับผมทำการกรอกอีเมลนะครับครับสำหรับเข้ามาถึงหน้านี้นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ลงทะเบียนก็สามารถลงทะเบียนฟรีได้นะครับผม ส่วนคนที่ลงทะเบียนไว้แล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้นะครับผม ก็รอการดาวน์โหลดนิดนึงนะครับผม เราก็จะเลือกบัญชีที่เราลงชื่อเข้าไว้นะครับผม ใส่รหัสผ่านนะครับก็รอนิดนึงนะครับก็จะเข้ามาในระบบของ Microsoft นะครับผม เอาละครับหลังจากที่เข้ามาในหน้านี้นะครับผมให้คลิกไปตรงคำว่า OneDrive นะครับผม เราก็จะเข้ามาในโปรแกรมของ OneDrive นะครับผม โปรแกรมของ OneDrive ก็จะมีลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับผม มีรายละเอียดต่างๆ มีรายละเอียดทางด้านฝั่งซ้ายก็คือมีไฟล์ของฉันล่าสุดรูปถ่ายแล้วก็รายการแชร์นะว่าเราแชร์อะไรไปบ้างนะครับผมแล้วก็ถังขยะรีไซเคิลหรือว่าที่เราลบข้อมูลออกไปนะครับผม ฝั่งนี้ก็จะมีการเรียงลำดับจากชื่อหรือตารางแถบต่างๆ แล้วก็จะมีการตั้งค่านะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนภาษาของเราได้นะครับผม ครับในส่วนของเนื้อหาข้อมูลต่างๆ ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือผมซิงค์เข้ามานะครับ หรือว่าอัปโหลดลงมาเก็บไว้สำรองนะครับ กันไฟล์เสียหายนะครับผม โดยการอัปโหลดของเราก็สามารถคลิกได้ตรงนี้นะครับผม โดยกดไปที่คำว่าไฟล์นะครับ ก็จะมีการเลือกข้อมูลต่างๆ แล้วก็กดติดตั้งเข้ามานะครับผม ไฟล์ก็จะการทำการอัปโหลดนะครับ รอการอัปโหลดเสร็จ ก็จะเข้ามาอยู่ใน OneDrive ของเรานะครับผม เราก็จะเห็นไฟล์งานของเราครับเข้ามา ไฟล์งานของเรานั้นสามารถแก้ไขไฟล์งานได้ต่างๆได้ปกตินะครับผม เหมือนเราใช้ Microsoft Word ธรรมดาเลยนะครับ ก็รูปแบบก็จะมีหน้าต่างอะไรต่างๆที่เหมือนกันทุกอย่างนะครับผม ยังไม่พอนะครับ ภายใน OneDrive นะครับ เราสามารถสร้างโฟลเดอร์หรือสร้างงานจาก Word Excel PowerPoint OneNote แล้วก็ Form ได้นะครับผม โดยที่ผมจะเลือกเปิดเป็น Microsoft Word นะครับผม จะเขียนงานสั้นๆให้ทุกคนดูนะครับผม โดยการโดยในหน้าต่างข้อมูลก็จะมีรายละเอียดครบเหมือนกับที่อยู่บน พี ซี นะครับผมสามารถตั้งได้เหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ เราก็จะทำการพิมพ์ลงไปนะครับว่าการบ้านนะครับผมจะทำให้ดู ในการใช้ Microsoft Word บน OneDrive นะครับผมสามารถบันทึกโดยอัตโนมัติครับ ดูสังเกตด้านบนนะครับ จะเขียนว่าบันทึกไปยัง OneDrive นั่นก็คือข้อมูลของเราได้บันทึกอัตโนมัติลงบน OneDrive แล้วนะครับ เราสามารถเปลี่ยนชื่องานของเราได้ตรงนี้นะครับ โดยผมจะใส่เป็นเลข ห้าห้าห้า นะครับ แล้วกด Enter ครับ จากนั้นไฟล์ของเราก็จะมาขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่ก็คือไฟล์งานของเรานะครับ ก็สามารถบันทึกลงไปใน OneDrive ของเราได้นะครับ อีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือเราสามารถแชร์ไฟล์งานของเราไปให้เพื่อนๆได้นะครับ โดยการกดคำว่าแชร์นะครับผม แล้วก็ทำการทำการกรอกอีเมลของเพื่อนเรานะครับ เพื่อค้นหาอีเมลนะครับว่าพบเจอหรือไม่กรอกลงไปต่างๆนะครับ พิมพ์อีเมลลงไป นี่นะครับก็คืออีเมลที่เรา เจอนะครับผมผมใช้เป็นอีเมลของตัวเองนะครับ ในตรงนี้ก็คือสามารถเพิ่มข้อความนะครับ ถ้าเราต้องการสื่อสารให้เพื่อนเราได้รับทราบนะครับ หรือไม่ต้องการใช้ก็กดส่งได้เลยนะครับผม ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราสามารถส่งไฟล์ข้อมูลไปให้ เพื่อนของเรานะครับ เพื่อสามารถทำงานต่อได้หรือสามารถใช้ แก้ไขไฟล์งานแล้วก็ส่งกลับมาหาเราได้นะครับผม ครับผมก็จบไปแล้วกับสำหรับวิธีการใช้ OneDrive นะครับผม ผมจะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียของ OneDrive นะครับ ข้อดีก็คือผู้ใช้ไม่จำเป็นต้องส่งไฟล์งาน ทางอีเมลหรือพกแฟลชไดรฟ์ให้ยุ่งยากตลอดเวลานะครับผม เพียงแค่เรามีบัญชี OneDrive ก็สามารถเปิดไฟล์ข้อมูล จัดเก็บได้บนทุกอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็น Windows Phone Tablet Laptop หรือว่าคอมพิวเตอร์ พี ซี นะครับผม สำหรับข้อเสียนะครับ ข้อเสียสำคัญในปัจจุบันของการทำงานของ Multitask แบบนี้นะครับ เนื่องด้วยแอป Microsoft Office บน Windows Phone นะครับ ยังไม่ค่อยสมบูรณ์มากนะทำให้ format ของเอกสารนะครับ ที่เรามองเห็นบนหน้าจอมือถือนั้น อาจจะไม่ตรงกันกับที่เห็นบนคอมพิวเตอร์อยู่บ้างนะครับ โดยเฉพาะ Microsoft Word นะครับผม หากเป็นงานที่มีเอกสารที่ไม่มีการจัด format หรือว่ารูปแบบเอกสารที่ มากนักก็อาจจะไม่พบปัญหาได้ในส่วนนี้นะครับผม ครับกับผมก็ขอจบการนำเสนอวิธีการใช้งาน OneDrive นะครับผม ขอบคุณครับ